สำนึกไง ส่วนใหญ่แล้วขาดจิตสำนึกกันมันก็เลยวุ่นวายไปหมดสังคมอะเนาะ จิตสำนึกไง ส่วนใหญ่แล้วขาดจิตสำนึกกันมันก็เลยวุ่นวายไปหมดสังคมอะเนาะ
สำหรับการแซงรถในช่องในในด้านซ้ายนั้นนะครับกฎหมายกำหนดว่าหากทางเดินรถไม่ได้กำหนดช่องทางเดินรถไว้เกินกว่าสองช่องก็คือเป็นหนึ่งช่องสวนกันห้ามแซงด้านซ้าย นะครับห้ามแซงด้านซ้ายแต่ถ้าทางเดินรถนั้นกำหนดเป็นช่องทางเดินรถมากกว่าสองช่องหรือตั้งแต่สองช่องขึ้นไปคุณสามารถที่จะแซงด้านซ้ายได้ในกรณีดังนี้ครับหนึ่งรถในช่องทางเดินรถด้านขวานั้นเนี่ยนะครับกำลังที่จะหยุดรถเลี้ยวรถนะครับก็สามารถที่จะแซงในช่องทางเดินรถด้านซ้ายได้นะครับหรือสองนะครับช่องทางเดินรถเนี่ยมีสองช่องขึ้นไปนะครับสองช่องขึ้นไปแต่การแซงรถด้านซ้ายนั้นเนี่ยจะต้องแซงรถโดยที่ไม่มีรถตามมาในระยะกระชั้นชิดและจะต้องก่อให้เกิดความปลอดภัยนะครับดังนั้นเนี่ยการแซงรถควรจะแซงรถทางช่องทางด้านขวาแต่ถ้าจำเป็น จะแซงรถในช่องทางด้านซ้ายท่านต้องดูให้เกิดความปลอดภัยนะครับเพราะเราขับรถพวงมาลัยขวาดังนั้นเราจะไม่เห็นรถในช่องทางเดินรถด้านซ้ายวิธีการแซงรถด้านซ้ายจึงจำเป็นที่จะต้องเขาเรียกว่าค่อยๆเปลี่ยนเลนเพื่อมองให้เห็นช่องทางด้านซ้ายทางด้านหน้าว่ามีรถกีดขวางหรือไม่เมื่อเห็นว่าปลอดภัยแล้วจึงแซงรถในช่องทางเดินรถด้านซ้ายขึ้นไปได้ การแซงทางด้านขวาเป็นการแซงที่ปลอดภัยกว่าการแซงทางด้านซ้ายเพราะประเทศเราเนี่ยขับรถพวงมาลัยขวานะครับเราแค่เปลี่ยน เลนรถไปนิดเดียวนะครับในช่องทางด้านขวาเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วว่าช่องทางด้านขวาเนี่ยมีช่องว่างพอที่จะให้แซงหรือไม่ แต่ในขณะที่การแซงรถทางด้านซ้ายเนี่ยนะครับคุณต้องเปลี่ยนรถเนี่ยมาในช่องทางเดินรถด้านซ้ายเนี่ยอย่างน้อยเกือบครึ่งคันหรือเกินกว่าครึ่งคันเพื่อที่จะเห็นว่าช่องทางเดินรถด้านซ้ายมีช่องว่างหรือห่วงที่ว่างให้พอให้เราแซงรถได้อย่างปลอดภัย ดังนั้นเนี่ยการแซงรถด้านซ้ายที่ ไม่ได้ดูรถช่องทางเดินรถด้านซ้ายแต่กลับหักพวงมาลัยแซงรถไปเลยเหมือนช่องทางเดินรถด้านขวาเนี่ยจะเกิดอันตรายมากกว่าการแซงรถด้านขวาแน่นอนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการแซงรถในไหล่ทางที่ไม่ใช่ช่องทางเดินรถห้ามแซงโดยเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นไหล่ทางด้านขวาหรือไหล่ทางด้านซ้ายครับ เพราะไหล่ทางมีไว้สำหรับรถที่จอดอยู่แล้ว และสำหรับการแซงรถนะครับที่กฎหมายกำหนดคือแม้คุณจะแซงรถทางด้านขวาเองก็ดีเนี่ยเมื่อพ้นรถคันที่แซงไปแล้วในระยะพอสมควรแล้วเนี่ยก็ให้คุณกลับเข้ามาวิ่งในช่องทางด้านซ้ายนะครับนั่นคือสิ่งที่กฎหมายกำหนดครับ สำหรับรถทั่วไปแล้วกันนะครับสำหรับรถทั่วไปก็คือเป็นรถยนต์เก๋งทั่วๆไปเนี่ยนะครับก็จะผิดผิดตามมาตราสามสิบสี่นะครับก็จะมีโทษปรับไม่เกินสองร้อยถึงห้าร้อยบาท นะครับแต่สำหรับรถสามประเภทคือรถจักรยานยนต์รถบรรทุกนะครับรถโดยสารซึ่งจะผิดตามมาตราสามสิบห้าเนี่ยจะมีโทษปรับตั้งแต่สี่ร้อยถึง หนึ่งพัน บาทครับการขับช่องทางด้านขวานะครับแล้วขับด้วยความเร็วต่ำนะครับมันจะมีกฎหมายบอกอยู่นะครับว่ารถเนี่ยต้องให้ขับในช่องทางเดินรถด้านซ้ายโดยเฉพาะยิ่งยิ่งนะครับในช่องทางเดินรถที่แบ่งเป็นสองช่องทางจราจรขึ้นไป นั้นจะเห็นได้ว่าในประเด็นที่สอบถามเนี่ยการขับรถในช่องทางด้านขวาเนี่ยนะครับก็เป็นการผิดกฎหมายในส่วนหนึ่งแต่มันมีข้อยกเว้นนะครับเมื่อกี้ที่ผมเรียนว่ารถที่แบ่งช่องทางเดินรถสองช่องทางขึ้นไปให้คุณขับรถในช่องทางเดินรถด้านซ้ายยกเว้นในห้ากรณีดังต่อไปนี้นะครับหนึ่งในช่องทางด้านซ้ายมีสิ่งกีดขวางนะครับสองรถทางเดินรถนั้นเนี่ยเขาถูกกำหนดให้เป็นทางเดินรถวันเวย์ หรือสามนะครับคุณต้องเข้าช่องทางเลี้ยวที่ถูกต้องเช่นต้องการที่จะเลี้ยวขวาต้องการที่จะกลับรถนะครับบริเวณเกาะกลางหรือบริเวณบริเวณช่องทางกลับรถนะครับก็สามารถใช้ช่องทางเดินรถด้านขวาได้หรือสี่เพื่อที่ต้องการจะแซงรถด้านหน้าและห้านะครับเมื่อมีรถอื่นขับช้ากว่านะครับอยู่บริเวณช่องทางเดินรถด้านซ้ายก็สามารถเดินรถในช่องทางเดินรถด้านขวาได้ครับ
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are here.